อ่ะเข้าเลยนะ
ครับ
อ่ะขออนุญาตถามถึงเราแบบว่าพักเรื่อง food support เออเป็นอันนี้มันเกิดอะไรขึ้นอะไรยังไงคะ
ก็ เราได้คุยกับทีมงานแล้วแหละแล้วก็เห็นว่าคือมันมีของที่แบบ จริงๆจริงๆเราขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะที่แบบมันเป็นกำลังใจที่ดีสำหรับเรามากในการมี food support แล้วการมีจดหมายการอะไรเงี้ย เราเห็นทีมงาน นักแสดงทุกคนแล้วก็ทีมงานที่ถ่ายทำอ่ะดีใจกันมากๆครับแต่ว่ามันก็จะมีบางวันที่แบบอาหารมันเหลือ ไม่มันเหลือแบบ เหลือ บางทีบางเหลือเยอะบางทีมันก็เน่าก่อนที่จะมาถึงมือทีมงานเราก็เลยแบบว่า เออไม่รู้เหมือนกัน ก็เลยแบบประกาศออกไปว่าเราอาจจะงดรับไม่มันบางทีมันอาจจะมีวิธีที่ดีกว่านี้แต่ว่าเราตอนนั้นเราคิดได้เท่านี้จริงๆครับว่าเออ เพราะว่ามันก็มีเกี่ยวกับอาหารที่เหลือด้วยเราไม่อยากให้อุตสาหกรรมตรงเนี้ยมันเป็นส่วนที่จะทำให้ อย่างน้อยสัตว์ที่ตายไปเราอยากให้กินเขาให้หมดให้มันคุ้มค่าที่สุดอะแต่ว่าพอเราเห็นสัตว์ที่ตายไปมันเหลืออะไรอย่างเงี้ยมันก็ รู้สึกว่าเออถ้างั้นตัดดีกว่า
แฟนคลับเข้าใจเนาะ
เข้าใจครับเข้าใจ
ก็ยกตัวอย่างเช่นมันก็จะมีบางครั้งที่เป็นหมูหันมา
อืม
อย่างเงี้ยแล้ว ระหว่างทางขนส่งจนกว่าเราจะมีโอกาสได้เข้าไปรับประทานมันก็ เสียแล้ว
มันเสียดาย
ใช่มันเสียดายแล้วก็ ยิงทางแก้ว่าในอนาคตก็มีแหละ แต่ ก็ชวนคิดถึงเพราะว่าจริง food support ก็ เหมือนให้กำลังใจเราและให้กำลังใจทีมงานด้วยอย่างกองก่อนที่ผมเคยถ่ายอะไรเงี้ยเขาก็เคยเขาพูดว่าเขาไม่เคยได้อะไรแบบนี้มาก่อนอะไรเงี้ยแล้วทุกคนได้หยิบไปทำให้ ผมก็เล่นกับอาดาวเขาค่อนข้างที่จะปลื้มมากอะมันก็เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งของ food support แต่ว่าในทางกลับกันมันก็เป็นข้อเสียอย่างที่ได้แจ้งไป เพราะฉะนั้นก็ในอนาคตถ้ามันมีแนวทางแก้อย่างที่ผมคิดมันก็ถ้าเกิดมาในรูปแบบ food truck มันก็จะไม่เสียของเพราะว่าอันนี้เป็นเหมือนร้านค้าอยู่แล้ว แต่ว่าก็ต้องไปจัดการเรื่องการจัดการกันให้ถูก มันก็จะ
แฟนคลับเขาไม่ได้รู้สึกว่าเสียน้ำใจอะไรเนาะเขาเข้าใจ
มี
ก็มีเสียใจด้วย
ปัญหาที่เจอคือเสียใจด้วยแล้วก็ มีบางอย่างที่เราแจ้งออกไปกระทันหันเกินไปครับมันก็เลยส่งผลให้ว่าที่แบบสั่งอะไรกับ ทีมการผลิตไว้แล้วอะครับ แล้วก็เราก็เลยแบบตอนแรกผมก็เพิ่งรู้เหมือนกัน ก็เลยเฮ้ยทำยังไงดีเลยโทรประชุมกันสุดท้ายได้ข้อสรุปว่านั่นแหละเรายินดีจะรับตรงนี้เอาไว้แล้วก็เอาไปบริจาคให้มูลนิธิต่างๆครับแล้วก็นั่นแหละคือ ส่วนนั้นเราก็ต้องบอกว่ามันก็พลาดเหมือนกันเราก็พลาดเหมือนกันตรงที่ว่า ไม่ได้คิดไตร่ตรองให้ดีก่อนอะไรเงี้ยครับ
ค่ะเนาะ
มันจะเป็นตลอดไปไหมหรือว่า หรือแค่ช่วงระยะหนึ่งหรือยังไง
คือ ตลอดไป <chuckles>
ตลอด
ใช่ๆตรงที่ไอ้ที่เอกสารที่ร่างเอาไว้นะครับก็จะเป็นตลอดผมรู้สึกว่า เออมันเป็น way ที่ดีแล้วแหละเพราะว่าทุกวันนี้ทรัพยากรมัน คนมันเพิ่มมากขึ้นนะครับแล้วทรัพยากรเรามันมีอยู่อย่างจำกัด นั่นแหละเราก็ นั่นแหละช่วยช่วยช่วยกันกินข้าวให้หมด <chuckles>
ถามเผื่อแฟนคลับถ้าอย่างนั้นถ้าอยากให้แบบน้ำใจหยิ่นวอร์จะให้อะไรเอ่ย
เออ ให้แบบเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นยังไงอะไรยังไง
ใช่ใช่แบบ
เฮ้ยผมว่าก็
อันนี้ถามเผื่อ
ทำเพื่อนะทำ
โอ้โฮผมรู้สึกว่าที่ให้มามันเกินแล้วอะคือผมไม่ได้อยากได้อะไรจากทุกคนแล้วอะที่ทุกคนทำให้ทั้งเนี่ยมาทุกวันเนี้ย คือมันเกินกว่าสิ่งที่เราคาดหวังไว้เยอะมากๆครับเราไม่เคยคาดหวังว่าจะต้องมีใครทำอะไรให้มาก่อนแค่ดูซีรีส์เราแล้วก็ มีความสุขอะแค่นั้นพอแล้วครับ
เอาเป็นว่าก็คือให้ติดตามผลงาน
ครับ
ก็ติดตามก็มาจริงๆมา เนี่ยมาหากันเฉยๆแบบ แค่นี้ก็เพียงพอแล้วเพราะทุกครั้งออกอีเวนต์เขาก็มา แค่ยืน cheer up เราแค่นั้นก็ได้แล้ว
ค่ะอีกอันหนึงค่ะหลายคนชมว่าทั้งคู่แบบหล่อขึ้นแบบเป็นหนุ่มเป็นร่างทองอะไรอย่างงี้เราคิดไงบ้างคะ
อืม
เห็นหยิ่นก็คือแบบหล่อ
หรอก
มาแบบ เป็นหนุ่มขึ้นใช้คำนี้
เป็นหนุ่มขึ้นเออ
อ่ะ
จริงแล้วก็ยินดีครับแสดงว่า ยิ่งโตอาจจะยิ่งดูดีแล้วขอบคุณมากครับแต่ผมก็ยังสงสัยกับตัวเองอยู่ครับ
ว่า
ผมถ่ายรูปไม่ค่อยขึ้น
ว่า
หล่อหล่อ
ในโซเชียลเหมือนแซวว่าแบบถ่ายรูปไม่ขึ้น
คือในโซเชียลแซวก็ส่วนหนึ่งนะปล่อยให้เขาถกเถียงไปแต่ว่า
เราด้วยเหรอ
เรายอมรับ
ไม่แล้วคือผมก็ผ่านไปแล้ว มันความบังเอิญมันอยู่ที่พอโซเชียลถกเถียงเสร็จปุ๊บ วันรุ่งขึ้นผมไปที่ร้านข้าวต้ม
อ่า
มีเหมือนคุณลุงมักเกิลครับคนหนึ่งกับเขาน่าจะมากับญาติมั้งครับซึ่งญาติผมไม่รู้ว่าเป็น แฟนๆหรืออะไรยังไงหรือเปล่าเขาก็มาขอถ่ายรูปปกติซึ่งโต๊ะเราห่างกันแค่นี้เองครับ เขาถ่ายรูปเสร็จไปปุ๊บเขาก็นั่งแล้วก็เกิดมีการพูดคุยแบบในละครเกิดขึ้น
ว่า
พูดคุยในละครหน่อยถึงว่าพูดคุยเสียงดัง
อ่าอ่าอ่า
<laughs> ให้เราได้ยิน
อ่าเหมือนซีนในละคร
ผมก็นั่งอยู่ปุ๊บปุ๊บแล้วเขาก็เพิ่งถ่ายรูปผมเสร็จไปหมาดๆเลยนะแล้วเขาก็บอกว่า ตัวจริงมันดูดีกว่าในรูปนะ แต่เขาไม่
ได้ยินใช่ไหม
ได้พูดเขาไม่ได้พูดให้ผมฟังนะเขาคุยกัน
มันได้ยินมา
แล้วผมก็บังเอิญได้ยินแล้วก็ผ่านไปแต่เขาพูดต่ำๆประมาณ3 รอบ
เออ
แล้วก็มีประโยคนึงบอกว่าเออในรูป แบบดูไม่ได้ครึ่งอ่ะผมก็เลยเริ่มคิดแล้วไอ้นี่มันคำชมใช่ไหม ไม่มันชมกันใช่ไหม
ชม
แล้วก็มันก็ไปบังเอิญตรงกับในโซเชียลดีก็ ถ้างั้นไว้โอกาสก็มาเจอตัวจริงกันก็ได้
อาจจะมีแบบว่าฟิตหุ่นร่างทองซิกแพคอะไรอย่างเงี้ย
ก่อนหน้านี้ทำไปหมดแล้วครับไปมีทำร่างทองไปหมดแล้วแต่ว่าอาการป่วยทำให้ร่างทองลดลงหน่อย แต่พยายามเอากลับมาครับ
อ่าพี่ยิน ก็หล่อเอ้ยน้องวอก็หล่อขึ้นเหมือนเดิมเอ้ยหล่อขึ้นเหมือนกัน เราเหมือนกัน แต่ว่าเป็นหนุ่ม
ครับ
30
ครับ
เลข10 แล้วสามย่าน30
30แล้วครับ
เห็นเขาว่าเป็นวัยที่แบบว่าจะเป็นดูดีมากๆเลยนะ
เออ
อ้าวคุณดูแบบพระเอกซีรีส์เกาหลีก็จะเป็นแบบไปช่วงนี้นะมันจะแบบ
เอออวยแล้วอวยแล้วอวยแล้ว
เหรอครับ
จริงไหมพี่เกาหลีจริงไหม
ไม่รู้เหมือนกันครับผมว่ามันไม่รู้อะไรการันตีอะมันพิสูจน์ไม่ได้อะฮะก็ <laughs> นั่นแหละ
อันนี้เราเขินหรือยังไงคะ
เราเขินปวดท้อง
เขินหรือยัง
คือไม่รู้ข้อมูลนี้ว่ามันจะเป็นช่วงไหนมันจะดูดีสุดหรือว่าอะไรเพราะว่า30แล้วมันก็น่าจะต้อง แก่ขึ้นอะไรหรือเปล่า
30แก่ จบ
คือเราเป็นห่วงในเรื่องสุขภาพที่มันจะไม่มีแรงทำเหมือนวัยรุ่นแล้วมากกว่าครับว่าแบบว่า เราจะเตะบอลได้ ดีเท่าเดิมไหมเราจะ อดนอนได้เก่งเท่าเดิมไหม อะไรประมาณนี้มากกว่า
แล้ว
อ
ดังกรอบืแกรบยังดังกรอบแกรบ
ม ก๊อบแก๊บนี่เป็นตลอดครับตั้งแต่เด็กแล้วเราชอบหักกระดูกอะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้วฮะ แต่ว่ามีสุขภาพ เริ่มไม่ดีไหมยังไม่มีครับ ใช่ก็ ดีแล้วครับ
บ้านบ่อยๆปวดนั่งหลัง
ก็ ยังไม่มีปวดครับเพราะว่า <laughs> มันเพลินดีเราก็เลยรู้สึกว่ามันไม่ได้เมื่อยอะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่ตัวจริงเราหล่อเหมือนกับในทีวีในรูปเนาะ
อืม
ตัวจริงเราหล่อไหม
ไม่รู้ว่ามันเป็นเรื่องของมุมมองของแต่ละคนน่ะ คือเราตัดสินเองไม่ได้บางทีมุมมองของคนนี้ก็อาจจะบอกว่า ไม่ได้ใช่ในอุดมคติของเขาบางที เราดูดี ในอุดมคติของคนอื่นนะครับมันอยู่ที่ตัวปัจเจกเลยอะฮะ ใช่
เรารู้สึกว่าหล่อไหม
ผมว่า
หล่อไหม
ดูน่าหยิ่นภูมิใจมากเลย
หล่อ
ผมรอลุ้นคำตอบอยู่
ผมว่ากล้องดีผมว่ากล้องดีกล้องดีมาก
ไม่ตัวจริงก็หล่อจริงไหมจริงไหมจริงไหม
ผมทำไงครับเนี่ยขมวดคิ้วเหรอ
สงสัยตรงไหนแบบ
น่าสงสัย
เออ อ่ะปิดท้ายแล้วพูดถึงแฟนคลับหน่อยหลายคนรอคอยการกลับมาของเราทั้งคู่ขอบคุณเขาหน่อยวันนี้ก็แค่บวงสรวงก็มากันเยอะมากมายเลย
ครับก็วันนี้ขอบคุณแฟนๆมากจริงๆครับก็ทำให้เรานึกถึงเมื่อ2 ปีที่แล้วได้ไหมครับ2 ปีไหม ประมาณ2ประมาณนั้นแหละเราก็เริ่มบวงสรวงกันที่นี่แล้วก็แฟนๆก็ยังคงมาให้กำลังใจเหมือนเดิมแม้ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหนก็ทำให้รู้ว่าก็ยังเหนียวแน่นนะครับขอบคุณกำลังใจมากก็ มันก็ยังอยู่ในขั้นเริ่มต้นของ process ซีรีส์นี้แหละยังไงผมว่าตอนนี้ทีมงานทุกคนรวมถึงพวกเราด้วยก็ได้กำลังใจมากๆเลยเดี๋ยวจะไปลุยงานอย่างเต็มที่เลยครับ
ตามคิวที่วางไว้อะทันนะครับ ทันครับใช่ทันออน
แต่ต้องห้ามใครมีอุบัติเหตุห้ามใคร
ห้ามประมาณว่าห้ามป่วยห้ามพักห้ามอะไรเลยใช่ไหม
ป่วยห้าม ใช่โดยเราเนี่ยแหละห้าม ใช่ครับเดี๋ยว
<laughs>
ห้ามคอมแกร็บ
อ่ะขอบคุณค่ะ หล่อ ใครว่าไม่หล่อหล่อนะ
แก่ เอาแจ๊คกัน 40
ไม่ต้องหยินหล่อสตาฟ
เอาเหรอ พี่โทรไปข้างล่าง